ห้ามเจอผู้หญิงเด็ดขาด เป้าหมายไปสู้กับแก๊งยากุซ่า ไปสู้กับแก๊งยากุซ่า เดี๋ยวนะ มันมีอยู่สองที่ ถ้างั้นผมว่าผมขอไปสู้ทั้งสองที่เลยดีกว่าเนาะ โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่องPhiJaonaiเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับไปสู้กับแก๊งยากุซ่าโดยที่ผมเนี่ยห้ามเห็นผู้หญิงนะครับ โอเคนะครับ นี่ถ้าอย่างนั้นผมขอไม่ใช้วิธีโกงนะครับ นี่ girl เปิดไว้เลยนะครับ เป็น on เลยนะครับ เพราะเดี๋ยวเขาหาว่าผมใช้วิธีโกงนะครับแล้วก็มันเป็นวิธีที่แบบมันง่ายเกินนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าใครพร้อมก็ถ้างั้นผม เริ่มเลยดีกว่าเนาะ โอเคนะครับถ้างั้นทำวิธีการเงยหน้าไปบนท้องฟ้านะครับ เพื่อไม่ให้เห็นผู้หญิงข้างล่างนะครับ เพื่อว่าเผื่อว่ามีโอกาสเจอนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ถึงยากุซ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีสองคนโง่ๆเดินแบบไม่เห็นผมนะครับเดินแบบชิวๆโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ผมไม่ชอบเท่าไหร่เวลาใช้เท้าเนี่ย โอเค ช่างมันเถอะ ตอนนี้ผมต้องใช้ RPG มายิงพวกแก๊งนี่นะครับ จะได้ตายเป็นหมู่เลยนะครับ นี่มันมารวมกันขนาดนี้นะครับ มารวมติดกันขนาดนี้ โอ้โดนโดนนิดเดียว โอ้ย นี่ไงครับ ผมใช้มือต่อย มันจะเร็วกว่าเนาะ ถ้าใช้เท้ามันจะนาน เพราะว่าถ้าใช้เท้าเนี่ย มีโอกาสโดนต่อยซ้ำได้นะครับ นี่โอเคนะครับ โอ้เตะไม่โดน เตะไม่โดนอีก เตะไม่โดน แล้วก็ต่อย เตะเตะเตะสิครับ เตะ เตะแรงๆแล้วก็แตกไปนะครับ โอเคนะครับ เหลือข้างในบ้างนะครับ ข้างในนี้ก็ไม่เดือดมากนะครับ เพราะว่า มันมีโอกาสโดนยิงตายเป็นหมู่เลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่รวมกันขนาดนี้นะครับ นี่ต้องใช้ jetpack นะครับ เพราะว่ามันจะเร็วกว่า เร็วกว่า แล้วก็ต่อยไปทีนึง แล้วก็ต่อยไปทีนึง แล้วก็ไปดูนักโทษดีกว่าเนาะ โอ้ ดูสินักโทษ เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมนักโทษคนนี้ทำไมเขาถึงว่ายน้ำกลางอากาศแล้วมาต่อยผมได้เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ yes โอ้ใช่อะไรของเขาเนี่ยเตะ โอ้พูดคำหยาบมาด้วย HEE พูดคำหยาบมาเฉยเลย ไปช่างมันเถอะ ได้แน่เหลือข้างในบ้าง มียากุซ่าบอส ยิงซ้ำไปทีนึง ซ้ำไปทีนึง โอ้ ตายหมดแล้วเหรอแค่บอสคนเดียว โอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลย เอ้ยใช้ปืนพกเล็กๆ โอ้แพ้ปืนพกได้ไงเนี่ย เอาสาปืนเล็กๆมายิงให้นั่นเนี่ยโอ้มีเงินด้วย ขอขโมยเงินแล้วกัน ขโมยได้3,000นี้ได้5,000เยน นี่เก็บปืนทุกกระบอกให้หมด ขโมยปืน ขโมยปืนครับ เหลือปืนกลโอเค แล้วโอ้ตรงนี้ก็มีเงินด้วยไอ้ที่ผมถืออยู่นี้ทำไมเป็นสีชมพูเนาะ ช่างมาเถอะ ถ้างั้นไปฆ่านักโทษเหมือนเดิมดีกว่า นี่นักโทษ เป็นไงเดินไม่หยุดเลยเหรอ เดินข้างในคุกเนี่ย ไม่เหนื่อยไม่เบื่อเลยเหรอ เดินไปสิ เดินไปสิไม่ไหวแล้วใช้สไนยิงดีกว่า ยิงไม่โดน อ๋อ ยิงอีกทีนึง ติ้ว ฮ่า ขอให้สนุกกับคุกของตัวเองแล้วกัน ไปแล้ว ถ้างั้นผมขอไป ที่สองดีกว่าเนาะที่แรกตรงนี้ผมได้ฆ่าหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมยังไม่เห็นผู้หญิงเลยนะครับโอเคนะครับก็ ไปสู้บอสให้ได้นะครับไอ้บอสที่มันเดือดๆเนี่ยผมจำได้เลยที่ใส่ชุดสีชมพูเนี่ยมันชื่อไอ้ยากุซ่าโมโมจูมินะรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวข้างล่างมีโคบาระอ๋อโอเคไม่เป็นไรนึกว่ามีผู้หญิงมาด้วยโอเคก็ เหลืออีกที่เดียวแล้วนะครับถ้าสู้ที่นี่ได้ถือว่าสำเร็จนะครับเป้าหมายของผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ว่า ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เพราะว่าตรงนี้เนี่ย มันต้องไปสู้บอสด้วยนี่ไงยากุซ่าสีชมพู ยิงดีไหมเนี่ยติ้วโอ้โหยิงแค่นัดเดียวทำไมต้องมาสู้ขนาดนี้อ่ะจ๊ะ ฮะไม่ไหวเลย โอ้ยิงไม่โดนอีกเอ้ายิงตัวเอง มาแช่พีจียิงไปหนึ่งนัด โดนไหมเนี่ยโดนยังไม่ตายยิงตึกไปก่อนตุ้มโอเค นี่ไอ้พวกนี้มัน มายังไงเดี๋ยวคือมันชอบมารุมมาเนาะ ชอบมารุมยิงเนี่ยแต่ยิงผมไม่โดนเลยสักนัดหนึ่ง นี่ขนาดผมไม่มีของกินนะเนี่ยผมยังสู้ได้อะคิดดู มานู่นไงบอส ผมต้องสู้บอสตรงนั้นให้ได้ก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวลูกน้องมันจะเกิดมาขึ้นเรื่อยๆนี่ตรงนี้ก็เหมือนกันนี่ นอกจากจะเป็นบอสแล้วเนี่ยยังยิงไม่โดนอีกเนาะ ยิงตัวเองยิงซ้ำไป นี่บอสอยู่นี่วิ่งมาหาผมทำไมเนี่ยวิ่งเหรอวิ่งเหรอนี่ ขาหักเป็นไงล่ะตกจากที่สูงโอ้ยังไม่ตายจะปืนพกหรือปืนอะไรดีเนี่ยหาปืนกลเร็วโอ้โหตายยากจังเลยนะเนี่ยโอ้นี่ขนาดมันเอาปืน RPG ยิงตัวเองนะเนี่ยมันยังไม่ตายเลย มาไม่ไหวอะทีนี้ ไม่ไหวแล้วใช้สไนดูมันจะเจ็บไหมเจ็บ เจ็บไปสิเจ็บโอ้ยังไม่ตายกระสุนผมหมดโอเคเปลี่ยนปืนเอาลูกซองยิงโอ้ยยิงลูกน้องก่อนดีกว่าโอ้เกือบโดนเกือบโดน ยิง เอา ยิงเองตายเองนั่นเนี่ยผมไม่เกี่ยวขอขโมยชุดก่อนแล้วกัน มาสิจ้าเจ้ายากุซ่าโง่ๆยิงผมไม่โดนแล้วสักนัดเอายิงตัวเองเฉยเลยขอบคุณที่ให้เงินด้วย นี่ ยิงผมไม่โดนเลยคนนี้ ยิงสิยิงยิงยิงโอ้ยังไม่ตาย ไม่ไหวอะ แตกไปใส่ยิงเต็มเต็มยังไม่ตายอันนี้ก็ตายอยู่แล้วโอเค ถ้างั้นผมขอไปเก็บกระสุนให้หมดก่อนดีกว่านี่ตรงนี้ผมจำได้มันยิงตัวเองเฉยเลยผมไม่เกี่ยวเนาะ ตรงนี้แหละมันยิงเองตายเองผมไม่เกี่ยวไปหาที่อื่นดีกว่าตรงนี้มีอยู่11คนนี่ตรงนี้มีกระสุน โอเคนะครับนู่นอย่าคิดว่าผมไม่เห็นนะจ๊ะ ผมเห็นนะตรงนั้นโอ้มีกระสุนแต่ผมค่อยเก็บก่อนดีกว่านี่สองคนนี้ยิงผมไม่โดนสักคน ข้างหน้าก็มีอีก มาสิยิงผมให้โดนสิโอ้ไม่เหลือนัดสุดท้ายยิงให้โดนนะยิงเร็วเอา ยังไม่ตายอีกนี่เอาจรวดเป็นไงล่ะจรวดนี่แรงอยู่นะ ฮ่าฮ่าตายหมดแล้วเหรอจ๊ะโอ้ยิงตึกตัวเองพังไม่ไหวเลยผมไม่เกี่ยวนะจ๊ะผมไม่ได้เป็นคนยิง อย่าหาว่าผมผิดแล้วกัน เก็บปืนเก็บกระสุนให้หมด ฮ่าฮ่าขอบคุณนะที่ให้เงินผมจำได้ว่ามีเงินอยู่ในตึกนี้ ไม่รู้ตึกใครนะสร้างมาก็เห็นเขาไม่ได้ แล้วก็มันยิงตึกตัวเองพังด้วย ผมไม่เกี่ยวนะจ๊ะ ตอนนี้เหลือ7คน อีก7คนอยู่ไหนจ๊ะ นี่อยู่ตรงนี้อะจ๊ะ ผมไม่เห็นนะจ๊ะ ยิงเต็มเต็มไปเลย อันนี้มันก็ เดินไปเดินมา ยิงก็ไม่โดน ยิงก็ไม่โดน นี่ขอบคุณที่ให้กระสุนนะจ๊ะ หวังว่าคงจะไม่มีผู้หญิงตามผมมาเนาะ โอเค ไป ตอนนี้เก็บกระสุนได้แล้ว นี่ตรงนี้ก็มีอีกเก็บ ทำไมผมได้แค่1นัดเนี่ย นี่ตรงนี้มีอยู่3กระบอก ไปได้แล้ว โอ้ อีก4คนอยู่ไหนจ๊ะ หาไม่เจอ อ้าว เจอพอดีเลย พูดถึงก็มาถึงเลย ตุ้ม ยังไม่ตายช่างมัน ยิงอีกคนนึงก่อน ตายไหม ตาย เออ ขอบคุณที่ให้จรวดเรามา อีกคนนี้ยังไม่ตายใช่ไหม โอ้ระยะไกลไปกิน เป็นไงล่ะ สาดยิงระยะไกลให้แล้วทำไมยังตายอยู่จ๊ะ ขอบคุณที่ให้กระสุนด้วยนะจ๊ะ เอ๊ะ ทำไมผมได้แค่นัดเดียวเนี่ย ผมไม่เข้าใจอะว่าตอนที่เขายิงทำไมเขายิงได้หลายนัดแต่ผมเก็บได้แค่นัดเดียว ช่างมาเถอะ เหลืออีก2คน อยู่ไหนจ๊ะ 2คน โอ้ หาไม่เจอเลย ดูทั่วแล้วก็ไม่มี ฮ่าฮ่า ทำไมตอนแรกผมหาไม่เจอจ๊ะ ทำไมพอตอนหลังมันมาได้ ฮะ ประสาทยิงระยะไกลนะเนี่ย ยังตายได้ ไม่เข้าใจเลย ดูสิ ตรงนี้อยู่ไหม อ้าว มีเงินด้วย เหลือคนเดียวคนสุดท้ายผมไม่ยอมนะจ๊ะ ใครแพ้ผมนี่ บอกเลยโคตรน่าอาย มาตั้งหลายคน แพ้ผมคนเดียว มา ใครจ๊ะ หาไม่เจอ โอ้ย หายไปไหนเนี่ย คนสุดท้ายเนี่ย อย่าบอกว่าซ่อนนะ อย่าบอกว่ายอมแพ้แล้ว อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหน เห็นในแผนที่แล้วนะจ๊ะ ตอนแรกผมหาตรงนั้นแล้วทำไมไม่เห็นอยู่ นี่ไง เห็นระเบิดแล้วจ้า มาสิ ขอยิงไปนัดสุดท้าย โอเค ตายหมดแล้วนะจ๊ะ Goodbye Good night นอนหลับให้สบายแล้วกัน ไป แล้วข้างในแล้วทีนี้ ข้างในก็ไม่ได้เดือดมาก ไป action กัน Enter นี่ไง ตอนนี้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นู่น คนนี้แหละที่ผม เกลียดมาก ผมอยากขโมยเงินคนนี้มากเลย ปืนอีก นี่ นี่ โอ้ ขนาดระเบิดผมยังไม่ตายเลยจ้า ไป ปิดเลเซอร์กัน เหลือข้างหน้าทีนี้ แต่ว่ายังเหลือหลายที่นะตรงนี้เนี่ย เพราะว่ามัน ใหญ่เกิน เป็นสถานที่ใหญ่แล้วก็เดือด มาสิจ้า โอ้ อันนี้อยู่ใกล้เกิน ขอใช้ปืนพกด้วยกัน มาดิ ติ้ว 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 เอ้า ยิงเพื่อนตัวเองเหรอจ๊ะ โอ้ ขอบคุณมาก จรวดยิงใส่เพื่อนตัวเอง โอ้ ยิงเพื่อนตัวเอง ขอบคุณ ขอบคุณที่ช่วยผมไว้นะจ๊ะ ขอบคุณที่ให้เงินด้วย ขอบคุณ ขอบคุณ ให้เงินฟรีๆ แล้วก็ช่วยเหลือผมให้ ขอบคุณ ขอบคุณปืนที่เขาถือไว้ เพราะว่าเขายิงผมได้ โอ้ เกือบโดนบอลแล้ว ไปตรงนี้มีปืนสไนช่างมันผมไม่เก็บเอ้ยเก็บไว้แต่ว่าไม่ใช้ นี่อะไรจ๊ะอันนี้โคตรกวนตีนนะมันมาชนผมแล้วมันทำให้ผมล้ม นั่นไงมี3คนอ่ะจ๊ะ พูดคำหยาบอีกแล้ว you piece of shit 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 ตายไปสิ โอ้มีไฟมาด้วย ให้ผมจะผ่านได้ไงเนี่ยกระโดดผ่านได้ไหมเนี่ย งั้นลองดูแล้วกันโอ้เจ็บเจ็บเอาเล่นชิวๆโอ้ตรงนี้มีเลเซอร์ผ่านโอ้ตรงนี้เยอะมากผมจะผ่านได้ไงเนี่ย ยิงได้ไหมนะ ติ้วโอ้ยิงได้ด้วยสุดยอด แล้วแต่ตรงนี้แล้ว ดูสิว้าแตกตรงนี้ เล่นแต่จรวดอ่ะจ๊ะอย่าคิดว่าเล่นจรวดแล้วเก่ง ไหนคนนึงอยู่ไหนวะ เห็นนะจ๊ะ เห็นนะจ๊ะยิงเห็นนะจ๊ะ เอาปืนพกยิงนะเนี่ยแพ้ปืนพกได้ไงไม่รู้ เอาเงินมาไม่ให้เหรอซ้ำส่งไปทีนึงโอเคขอบคุณ2คนนี้ที่ให้เงินเดี๋ยวเก็บอีกทีนึงโอเคได้เงินแล้วไปขโมยกระสุนให้เขาปิดเลเซอร์โอเคนะครับตอนนี้ ผ่านไป ได้อย่างปาฏิหาริย์นะมา ตอนนี้ ข้างหลังมีลูกบอลมาอีกแล้วโอเค ช่างมันหลุมดำช่างมันไอ้นี่อีกแล้ว โคตรกวนตีนเลยไอ้พวกนี้เนี่ย เจ็บไปหนึ่ง เจ็บไปสองเฮ้ยเดี๋ยวฟื้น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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นผมขอหลบก่อนเจ้าบุญบล็อกยิงไปหน้าสุดท้ายโอเคเรียบร้อยเกือบตายไปแล้วใช่ไหมล่ะ นี่ตรงนี้ก็เหมือนกัน มาสิแตกสิมาสิโอ้ คนเยอะเหมือนกัน มาดินี่ผมไม่ใช้เจ็ตแพ็กนะทีแรกเนี่ย สู้ผมไม่ได้หรอเนี่ย มาดิเก่งแต่ร่วมมาจ้าโอ้โดนแต่ไม่เห็นเจ็บเลยตุ้มเป็นไงเจ็บพอยังโอ้ยโดนคนที่ยิงผมเนี่ยยิงเหรอปืนพกไปนัดหนึ่ง ชนไปทีนึงอันนี้ให้กระสุนด้วยขอบคุณ โอ้เงินเยอะมากขอเก็บให้หมดนะขโมยขโมยขโมยเงินตรงนี้ก็มีอีกโอเคขอบคุณที่ให้เงิน นี่ตรงนี้ก็มี น่าจะมีโอเค ไปนี่น้อยมีขอบคุณ นี่เก็บแล้วโอเคไปสู้บอสดีกว่าเนาะ หวังว่าจะปลอดภัยดีนี่ไงแตกโอ้ยังไม่แตกเลือดร้อนนิดเดียวเอง นี่ยิงลูกน้องไปทีนึงมาดิจะสู้เหรอสู้ได้เหรอข้างหลังก็มาดิ นี่ขนาดมารวมทั้งสองด้านนะเนี่ยเหนื่อยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งล้มอย่าเพิ่งล้มโอ้ลอยได้ด้วยโอเค ยิงไปทีนึง มาดิสู้ปืนพกผมให้ได้สิมาดิปืนพกยิงไปโอ้ไม่กระสุนหมดไม่นะยิงไม่ติด ไม่เจ็บเจ็บเจ็บ มาดิอันนี้กระสุนหมดสไนดูสิสไนยิงติ้วโอ้ยิงยากเหมือนกันเนี่ย โอ้โดนโอ้เอาหน้าสุดท้ายไปกินเป็นไงล่ะอย่างเท่ โอ้นี่อะไรเนี่ย ก็ a new weapon มี2คนที่ได้อาวุธนี้เหรอ ช่างมันใช้ RPG เหมือนเดิมดีกว่า เร็วนู้นล่ะ เป็นไงล่ะ โอ้ RPG ชนกัน ช่างมัน ยิงพวกนี้ก่อนนะ นี่ไงสไนเอปืนนี่ไงที่ผมได้มาเนี่ย โอ้แรงเหมือนกันนะเนี่ย สีฟ้าด้วย แต่ของมันเป็นสีม่วง ช่างมัน ยิงมันตูม โอเค คนสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย ยิงไปตูม ยังไม่แตกก่อนเนาะ โอ้ย โดนได้ไงเนี่ย เกือบตาย เกือบตาย นี่ขนาดผมไม่มีของกินนะเนี่ย ผมรอดได้ไงเนี่ย มา ไอ้พวกนี้ไงที่ยิงผมอะ ยิงไปนัดหนึ่ง แล้วก็คนนึงก็ยิง โอ้ย ยิงไม่โดน ยิง โอ้ย เป็นไงล่ะ แตกหมด ขอเงินหน่อย ขอบคุณ อันนี้ล่ะ ขอบคุณที่ให้ สไนปืนหมดแล้ว กระสุนหมดแล้วจ้า นี่ เอ๊ะ มีเงินด้วย ขอเงินหน่อย ขอเงินหน่อย เฮ้ย ลอยได้ไงเนี่ย โห ตายแล้วถือปืนได้ด้วย ไปดีกว่า โอ้ มีเงินด้วย ลืมไปว่าตรงนี้มีเงินที่ผมฆ่ามาได้หลายคน ผ่านดีไหมเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มีอยู่1คนนี่ เดี๋ยว มีหนึ่ง นี่ไง1คนอยู่ในแผนที่ อย่าคิดว่าไม่เห็นนะจ๊ะ อยู่ข้างในนั่นเหรอจ๊ะ มีอยู่1คน มาถูกทางแล้ว อยู่นะจ๊ะ โอ้ย โดน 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 เจ็บนะ เจ็บนะ มาดิ มาสู้กับดาบนี่ เป็นไง คาตานะแทงคอไปทีนึง ไป ไม่ไหวแล้ว กลับบ้าน โอเค ตอนนี้ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่า ผู้ชายนะครับ ตอนนี้เนี่ยปลอดภัยดีนะครับ พร้อมกับ เงินที่ได้มา ถ้างั้นเท่ากับว่าภารกิจเสร็จเรียบร้อย ถ้างั้นผมไปหาผู้หญิงดีกว่า เพื่อจะทำให้คลิปมันจบ นั่นไงผู้หญิง